เอายังเอายัง
เสียงเข้าป่ะเดียเสียงเข้าป่ะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสลา Channel นะคะ
พร้อมไหม พร้อมค่ะ โอเคค่ะ พี่ตั้มคะเบื้องต้นเห็นนะสื่อว่าจะแถลงวันนี้มีอะไรยังไงคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องบอกพี่ๆสื่อมวลชนก่อนนะครับ ว่าวันนี้ต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดนึงต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่ตอนแรกนัดหมายไว้ว่าเราจะขึ้นภูกันวันนี้นะครับ แต่ว่าพอดีมันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เลยทำให้ต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะไม่ได้ไปขึ้นบนภูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระที่ศาลแทนนะครับ
ไปที่ศาลมีเรื่องอะไรยังไงพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
ครับได้ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยแหละนะครับคดีมี บางอย่างที่ต้องไปทำกับลุงพลนะครับ
เป็นอะไรยังไงคะ
ก็ไปยื่นบางอย่างที่ศาลเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
บางอย่างที่จะสามารถทำให้ มันพลิกไปเปลี่ยนหรืออะไร
ไม่ได้เป็นการพลิกอะไรหรอกครับ มันเป็นการยื่นตามสิทธิ์นะครับของตัวคนที่เกี่ยวข้องในคดีที่จะยื่นได้นะครับ
ก็เอาแล้วคุณลุงพลยังไม่ได้มีโดนแจ้งข้อหาหรืออะไรแล้วไปยื่นเรื่องอะไรอะคะ
ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวมันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถจะทำได้นะครับ
พอจะเปิดเผย
พอจะบอกได้ไหมครับ
ได้ไหมคะว่าหรืออะไรหรือว่าลุงพลถูกคนใส่ร้ายจนต้องมีการฟ้องร้องกันหรือไปทำ
ไม่ครับเราไม่ได้ไปทำเรื่องฟ้องร้องกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ผมจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกับลุงพลนะครับ เพื่อที่จะไปยื่นบางอย่างที่ศาลนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยที่เราขึ้นไม่ได้ผมต้องขออภัยพี่ๆนักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะขึ้นวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ คือ ที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มันเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของป่าสงวนอะไรเนี่ยนะครับ มันก็เกิดจากการที่บางคนเนี่ยนะครับ ไปทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขออนุญาตดีกว่า เปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับและ
คำว่า
บางคน
บางคนทำให้เกิดเรื่องเมื่อวานนี้คือ
ก็คืออย่างนี้นะครับ คือผมไม่อยากจะระบุตัวบุคคลนะครับ คนที่ทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอุทยานเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่ครั้งแรกที่ผมจะมาที่นี่นะครับ ที่ตอนนั้นทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ่ายปกครองนะครับ ก็น่าจะกลุ่มเดียวกันนะครับ ทีนี้ วันนี้เราเลยก็ต้องเปลี่ยนแผนว่าจะขึ้นจริงๆเนี่ยผมเนี่ยนัดคำไหนก็คำนั้นนะครับ ว่าวันนี้เราจะขึ้นตอน9 โมงผมก็ จะขึ้นวันนี้9 โมงนะครับ แต่ว่าพอดีมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ จากคนไม่กี่คนมันทำให้แผนเนี่ย ต้องเปลี่ยนไปนะครับ
แสดงว่าคนไม่กี่คนนี้เขามีวัตถุประสงค์อะไรอะคะทำไมถึงเขามาทำให้มันเปลี่ยนแผนแบบนี้พี่
ก็สร้างความวุ่นวาย นะครับ สร้างความวุ่นวายคือจริงๆเนี่ย แผนตามไหนก็คือตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมบอกว่าเดี๋ยววันนี้ขึ้นเราก็จะขึ้นกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดให้เกียรติกันนิดนึงนะครับ มันก็ ทำงานด้วยกันได้ดีนะครับ
คนที่มาทำปั่นป่วนเป็นคนอยู่กรุงเทพแล้วมีคนอยู่ที่นี่หรือเป็นใครยังไงคะ
ครับไม่ต้องไปถึงระบุตรงนั้นดีกว่า
แต่มีคนพยายามปั่นป่วนเรื่องนี้
เอาเท่านี้แหละครับนะ
ปั่นทำไม
พฤติกรรมคือปั่นยังไงอะ
ปั่นทำไมครับผม
ก็ก็สร้างความวุ่นวายอะครับทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ยากขึ้น
ขอชัดๆเลยครับทนายครับ
เอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ศาลอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนจะไปเก็บภาพหรือเปล่าก็เชิญพี่สื่อมวลชนไปด้วยได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไป พิมพ์เอกสารนิดนึงก่อนนะครับ
แสดงว่าที่ทนายตั้มลงมาเมื่อวานที่บอกว่ามีอาจจะมาคุยข้อมูลกับลุงพลอาจจะพบข้อมูลอะไรบางอย่างจนถึงขั้นต้องไปศาลวันนี้
คือจริงๆแล้วเรื่องที่จะไปศาลวันนี้นะครับ มันก็เป็นภารกิจหนึ่งที่คิดไว้ว่าจะทำแล้วมันเป็นภารกิจ ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ ที่ปกติแล้วผมว่าคนอื่นจะไม่ทำกันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถจะทำได้ นะครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเดินทางไปพร้อมลุงพล
อยู่กี่วันแล้วจะขึ้นวันสองวันนี้ไหมจะได้วางแผนกันว่ายังไม่กลับ
ก็เดี๋ยวจะไปที่นู่นไหมไปที่ศาลใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากยื่นเสร็จแล้วเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งขอปรึกษากับทางลุงพลอีกทีหนึงก่อน
เอาฝากก่อนแป๊บนึงขอคุยด้วยแป๊บนึง
ไปด้วย
สาย
ทนายก็เตรียมตัวที่จะไปศาลกับลุงพลนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ